ฝุ่นเข้าตาไหม
ที่สามสิบเอ็ด ไร่ สี่สิบห้าจุดเจ็ด ตารางวา
ค่ะสวัสดีจ้า
วัดป่าโยธาประสิทธิ์สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยมีหลวงปู่ฝั้นอาจาโร
โอ้แบบพริกเขางามเนาะ
ซึ่งท่านได้เดินทางธุดงค์กรรมฐาน
เด็ดพริกนะ
มาปฏิบัติธรรมบริเวณที่ตั้งนี้
พริกเขาสวยสวยจ้า
และต่อมาได้มีพระสายกรรมฐานมาอยู่โดยไม่ขาดสาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เมื่อพระอาจารย์ฝั้นอาจารโร
จินดา
ซึ่งเป็นอาจารย์วิปัสสนากรรมฐานได้เดินทางมาจากจังหวัดสกลนคร มาปักกลดบริเวณใกล้
เอาถุงหิ้วสิคะ
สะพานห้วยสนิมซึ่งเป็นป่าดงดิบ
ค่อยแสบมือค่อยอ่ะ
เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม เมื่อได้สถานที่อันเหมาะสมแล้วจึงปรับให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม มีกุฏิสงฆ์สร้างด้วยไม้ มุงด้วยหญ้าคา มีศาลาฉันภัตตาหาร นั่งได้ประมาณสิบรูป จากนั้นมีศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญเป็นประจำประมาณ สิบถึงยี่สิบ คน และมีพระภิกษุจากวัดบูรพาราม ซึ่งในขณะนั้น มีหลวงปู่ดูลย์อตุโล เจ้าอาวาสวัดบูรพาราม และพระภิกษุมาร่วมปฏิบัติธรรมหลายรูป ต่อมาเมื่อหลวงปู่ฝั้นอาจารโรได้ออกเดินทางธุดงค์ต่อไป หลวงปู่ดูลย์อตุโลจึงได้มอบหมายให้หลวงปู่โชติ คุณสัมปันโนหรือพระเทพสุทธาจารย์ เป็นเจ้าอาวาสแทนต่อจาก
แล้วคือบอกกินอะไรนั่นน่ะ
หลวงปู่ฝั้นอาจารโรนะครับ
กี้อ่ะ
เนื้อมันหลายโพด
จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด
นี่ก็หมู ฮะ
หลวงปู่โชติได้ย้ายไปประจำวัดวชิราลงกรณ์
เอาอะไรไป
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
จากเด
จึงได้มอบหมายให้พระอาจารย์สำราญมารักษาการเจ้าอาวาสแทนชั่วคราว
อ๋อ เด็ดไก่แท้
ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้มีพระภิกษุสามเณรมาร่วมปฏิบัติธรรมมากขึ้น
อุดหนุนรองเท้าตาเนี่ยตา
หลวงปู่ดูลย์อตุโลซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ในขณะนั้น
ตา เห็น รองเท้าขาย
ได้มอบหมายให้หลวงปู่เปลี่ยนปู่เปลี่ยน โอภาโสหรือพระราชวิสุทธิธรรมรังสี มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสแทนจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงได้มีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่
แซ่บแซ่บต้องปรุงเครื่องเยอะๆเลยเวลาตำซั่วออกเค็มๆหน่อยแล้วค่อยอันนี้ลงโอ้มันจะพอดีเลย
คือพระครูโสพลธรรมรังสีเป็นเจ้าอาวาสจนถึงณปัจจุบัน
จ้า
สำหรับการสาธารณูปการและผลงานของวัด
เออสวยดีใส่อยู่ในห้องไง นี่
วัดป่าโยธาประสิทธิ์
โอ้ยพุ
จ้า
ได้รับพระราชทานนิ
นพุนพุนพุน
นี่อะไรอ่ะ
สุนทรสีมา
โอ้เอามาจากไหน
เมื่อวันที่สิบสอง เมษายนพุทธศักราช
ขอบคุณค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
เอาไปใส่อยู่ในห้องอ่ะตรงหน้าห้อง
มีพิธีฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนพุทธศักราช
ให้มันเลยเท้ามาหน่อยนึงอ่ะพอดี
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
เอาไม่ชอบไปใส่รองเท้าในห้อง
ได้รับคัดเลือกเป็นวัดในโครงการสมุนไพรภายในวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ใส่ออกมานอกมันเปื้อน
ได้รับหนังสือรับรองสภาพวัดเมื่อวันที่
ใส่ไปเที่ยว
สิบแปด กุมภาพันธ์
ส้มตำนะคะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
นะคะ ค่ะ
ได้รับคัดเลือกให้เป็นวัดอุทยานการศึกษา
ส้มตำค่ะ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
แซมสดๆเลยนะคะ
ได้รับคัดเลือกให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์แห่งที่สอง
ตรงไหนเอ่ยเปิดหรือยังเปิดบริการหรือยัง
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
รองเท้าคู่เท่าไหร่
ได้รับคัดเลือกให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง
อ๋อค่ะ เดี๋ยวไปลองนะคะ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ไม่รู้แผงแผง
ได้รับคัดเลือกให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมดีเด่น
เหรอ แผงด้วย
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เนาะนึกว่า
ได้รับคัดเลือกเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ ยังได้มีคหบดีในจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับพุทธศาสนิกชนสร้างรูปเหมือน
ลมแรงเนาะวันนี้เมียลม ลมแรงเว้ย
หลวงปู่ดูลย์อตุโลหรือพระราชพุทธาจารย์
โอ้ วันนี้ลมแรงแท้ของค่อยจะปลิวหมด
พระเกจิอาจารย์ของชาวสุรินทร์
โอ้ยขี้ฝุ่นเข้าโคก
ซึ่งเป็นรูปเหมือนองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
พี่โตให้ขี้ฝุ่นเข้าโคกเด้
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช้งบประมาณในการก่อ